Is Ranong Anuban School. I've been taught there is almost 5 months, and this is my fourth school, is Rayong.
การศึกษามันจะมีคุณภาพได้เนี่ยมันก็ต้องมี ตัวปัจจัยนะที่เป็นองค์ประกอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความพร้อมเรื่องของอาคารสถานที่นะไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนห้องพิเศษนะครับต่างๆนะครับเรื่องของบุคลากรนะครับ